สหายหลายคน ไปต้อนรับหนูนาก่อน
ไป
ไปต้อนรับ
คือคนนี้
เออ ใช่
ขวัญ สิ้น
ซื้อแล้วมันไปซื้อที่ไหนเดี๋ยวนี้ ไม่เป็น
โอ้ย ชุมมาแล้ว เข้าคลิปกูเบิดแล้วดอก มาแล้วบ่ หนูนามาพี่ เออ หนูนาคนสวยมาแล้ว เข้าไปอะ สวัสดีค่ะ อันนี้เด้นี่คุณนายแย้มว่าจะไปตัดหญ้า เจ้าบ่เคยเห็นบ่ เพราะว่าเคยเห็นมันนะ เด้บ้านนกมา
ไป
ไปไหว้แม่กับย่า
ไป เบิ่งกระเป๋าเป้าให้เด้อเฮ้ยเพื่อน
ให้ยุ้ย เป้า ให้ยุ้ยถ่ายคลิปให้พี่นาหน่อย พอดีพี่นาถ่ายเกริ่นมาตั้งแต่บ้านแล้วอะ
ไป เดิน
วันนี้ก็มาถึงบ้านยายอุ่นแล้วนะคะ มาขอขมายายอุ่น กราบลายายอุ่นกันค่ะ
นี่ นี่
มีได้ได้ มันไม่ได้ได้เลยจริงๆ เออ อันนั้นน่ะมัน
หนูนาก็มากราบขอขมาย่ายายอุ่น
หัวก็ยังมีชื่อ เป็น 150 นะได้ เราไปขายที่อื่นนะ เบิ่งเลยก็ได้เฮ้ย ว่าแต่มันได้ แต่มันมีลมมือเอ็ด
สบายดี
ไม่อ้วนเลย
เพิ่มมา 10
อ้วนเลย เป็นยังไงบ้าง
สมบูรณ์
ยังสวยเหมือนเก่า
เป็นยังไงบ้าง สาว
เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายค่ะ แต่ว่าลูกหลานเยอะเกิน ลูกหลานแบบตื่นมานี่ก็เจอแต่ลูกแล้วค่ะ
ครอบครัวใหญ่แล้วค่ะ
ครอบครัวใหญ่จริงค่ะ 14 ข้างนอกอีก 4
เออ อันนี้ก็ไป
ท้องเลยเหรอคะ
คิดคารถ
14 ค่ะ
ทำไมถึงผลิตเยอะจัง
คือจะพูดว่าไงอ่ะ ตอนแรกอ่ะมีแค่หนึ่ง แล้วก็เพิ่มมาอีก
ไม่ฉีดบ้าง ไม่ฉีดไอ้
ทำไว้ คือหลังจากนั้นก็ทำคุมกำเนิดไว้แค่คอกที่สอง คอกที่สอง
มือเอ๊ะพ่วงแล้ว
คอกแรก
เอาเสื้อทางนั้นก็ได้
ตอนแรกอ่ะ คือกะว่าจะให้ FC เพื่อนก็อยากจะได้ไง แต่สุดท้ายคือสงสาร
โอ้
สงสารทั้งพากแม่พากลูกเขา ก็เลยสุดท้ายก็เลย
อุปถัมภ์หมดเลย
ก็เลยอุปถัมภ์หมดเลย ก็เลยกลายเป็นครอบครัวใหญ่ตอนนี้ จะไปไหนก็ลำบากมาก จะออกไปไหนนี่ต้องเตรียมข้าวเตรียมอะไรให้เขา ทำความสะอาดบ้านทำอะไรให้เขาก่อนถึงจะออกไปไหนได้ค่ะ ก็เลยออกไปไหนไม่ได้
ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้
หลังๆ นี่คือแบบทั้งทำสวน
กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ
เดี๋ยวเลย